เอานี่ครับ เช็คผลงานก่อน นี่1 จุดนะครับ ใส่ใหม่ <laughs> ในอีกก็ลืมแล้ว
เธอเป็นใครที่ใจหนักหนาเป็นบุญตาได้มาพบเธอเจอที่ไรกลับไปนอนเพ้อตื่นมายังเพ้อจิตใจไว้วัน
อ๋อ 1 จุดแล้วนะครับ นี่ 2 จุดนะครับ
ทำไงดีเพื่อมีทางลุ้น
เช็คไฟก่อน
ยอมลงทุนดักรอทุกวันเธอมองมาสบตากับฉันแทนที่เธอนั้น
ออกไหมครับ ออกไหมครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ
มาเฉยๆอยากจะ
เนี่ย
I love you คิดแล้วทำให้ใจมันสั่น
30 ปีที่แล้วเอา2 จุดนะครับ
อยากจะ I love you ทั้งที่ในจิตใจยังหวั่นไหว
ต่อใหม่หมดเลยนะครับ อ้าว เดี๋ยว อ้าว3 จุดนะครับ
เธอเอียงอายแต่ทำตาหวานเป็นสะพานให้เดินข้ามไป ทางมันโรยด้วยกลีบดอกไม้โอ้ใจไม่ไหวปล่อยไปสิ
4 จุดกับนี่นะครับ
ตายเป็นตายต้องลองให้รู้
4 จุดนะครับพ่วง
ลองดูมีลู่ทางเจอจังจังจึงมองตาค้างก็มองทางหลังเกือบลืมหายใจ
ใหม่หมดเลยนะครับ 4 จุด 5 จุดนะครับ
อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันปวดปั่น
นี่ครับจุดที่5เช็คความเรียบร้อยนะครับ
แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง Why
นี่เป็น 2 จุดตรงนี้เป็น เต้ารับ เต้าเสียบ
why วันนี้ประเทืองนี่หว่า
ธรรมดานะครับ 2 ขานะครับ มี2จุดนะครับ
Why วันนี้ประเทืองนี่หว่า
จุดสุดท้ายจุดที่6 นะครับ ปลั๊ก3ขา เช็คไฟก่อนนะครับ แดงจึงคืงครับไฟมาปกติ นี่ครับ เดี๋ยวไปคิดตังค์สักหมื่นก่อนนะครับ <laughs> ออกดีนะครับ ทางออกก็ดีนะครับลมเย็น <laughs>
เธอเป็นใครที่ใจหนักหนาเป็นบุญตาได้มาพบเธอเจอที่ไรก็ไปน่อนเพ้อตื่นมายังเพ้อจิตใจไว้วัน
โอ้ ถัง น้ำสแตนเลสนี่ผมมาล้างไปแล้วนะครับ เอา ที ไอ ฉีดรถนะครับที่แรงๆนะครับ
นึกไม่ถึงประเทืองเพื่อนฉัน
มาฉีดนะครับ 6
เรียนกันมาไม่มีวี่แวว
6 6 7 8 9 ถังมั้งครับ
วันเวลาเปลี่ยนมันไปแล้วเธอเทืองเป็นแต้วตั้งแต่เมื่อไร
ล้าง ปีก่อนครับ สายเยอะ
อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันปวดปั่น
สนิมก็เยอะ ตะไคร่ก็เยอะ <laughs> เยอะหมด
แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง
6 จุดนะครับ เดี๋ยวกินน้ำสักโบกก่อน
Why
เดี๋ยวกินน้ำสักโบกก่อน
วันนี้ประเทืองนี่หว่า
หมอ โอ้ ทำใจก่อน
Why
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
วันนี้ประเทืองนี่หว่า
บ่าย 2มาตั้งแต่9 โมง ก็
Why วันนี้ ประเทืองนี่หว่า
5 ชั่วโมงครับ 5 ชั่วโมงครับ
วันนี้นางประเทืองวันนี้คุณประเทือง
นี่บันไดนี่
วันนี้นางประเทืองนี่หว่า
1,600ครับ หนา 1.8 มิล เดี๋ยวกินน้ำก่อน